สวัสดีค่ะ ชื่อพริกแกงค่ะ อยู่แบงกอกฮีท U12 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิกะค่ะ
Hi, my name is Kayla and I'm from Bangkok Beast.
Hi, my name is Grace. I'm from Siam Slammers. I'm 13 years old.
สวัสดีค่ะ ชื่ออแมนดาจาก BangkokBallers.
สวัสดีค่ะ ชื่ออยู่เซียนะคะ มาจากทีม SIAM FLYERS ค่ะ รุ่นอายุ 12 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไทลี่
สวัสดีค่ะ ชื่อใจดีค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะแบบเป็นครั้งแรกที่จะแข่งแบบกับผู้หญิงหมดเลยใน YBL อะค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
I feel excited to go to Vietnam because there's only girls.
And I'm really excited to go to Vietnam because it's the first time I've ever been to a country for a tournament.
Excited ที่ไปแข่งที่เวียดนามเพราะเป็นครั้งแรกที่แข่งให้ YBL
ตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าดีใจมากที่ได้ไปแข่งรายการนี้ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ไปเวียดนามค่ะ
หนูรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้ไปแข่งที่เวียดนามกับเพื่อนๆ
ซ้อมแผนกับทีม ฝึกซ้อมเยอะๆค่ะ แล้วก็นอนให้ตรงเวลา
ซ้อมค่ะ อะไรนะคะ ก็หนักอยู่นะคะ
ก็ฝึกซ้อมทุกวันค่ะ แล้วก็มาลงทีมกับที่นี่ด้วย บางวันที่ไม่ได้ซ้อมก็ซ้อมเอง
สู้ๆนะ Love you.
สู้ๆค่ะทุกคน
Pass the ball a lot.
Do your best. It doesn't matter if we lose as long as we try our best.
อ๋อสู้ๆค่ะ เดี๋ยวขอให้ชนะ
ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หนูฝากเชียร์เพื่อนๆ แล้วก็ทีมของพวกหนูด้วยนะคะ